ตอนนี้ข้างนอกก็ยังมีเสียงตึกตึกตักตักเขามีจัดงานนะต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะอาจจะมีเสียงรบกวนบอกเอ้ย พี่ บ้านผมนี้มุงจากมุงสังกะสีนะไม่ได้กันเสียงเท่าไหร่นะครับ ขออภัยเพื่อนด้วยนะตอนนี้ทางฝั่งนะครับขจรลอยแพเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะครับเต็มระบบเป็นฝั่งสีแดงตอนนี้แบนไปละลิกเตอร์ น่าจะไม่อยากเจอแอบซุ่มพุ่มนะครับไอ้เหยินนะไอ้เหยินซุ่มพุ่มนะ ตอนนี้ป่าแล้วนะครับสำหรับ ติมมี่ครับโดนแบนไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เร่งมาที่เอนโซครับแบนไปที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่อยากเจอเอนโซนะนะครับ เดี๋ยวสองทีมนี้พอจบคู่นี้แข่งต่อเลยนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีนะ แต่ถ้าแบบจะขอเวลาชาร์จบงชาร์จแบตนะครับพิมพ์บอกในแชทสดไว้นะครับ บอกพี่ผมขอเวลาชาร์จแบตห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีอันนี้ผมเข้าใจนะ พิมพ์บอกสักนิดนึงนะครับพิมพ์บอกสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะแบบจับเวลาให้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เพราะบางทีแบบเล่นเกมนานๆแล้วแบตมันหมดนะครับผมเล่นเกมโทรศัพท์มือถือผมเนี่ย สองเกมนะครับ แบตแบตเต็มร้อยหมด เพราะฉะนั้นผมเข้าใจนะถ้าแบบลากยาวแล้วแบตมันจะหมดเนี่ย ผมให้เวลาชาร์จแบตก่อนนะครับพิมพ์บอกนิดนึงครับถ้าพร้อมๆเลยนะ ตอนนี้แบนไปที่สิบนะครับ ทั้งสองทีมนะทั้งขจรลอยแพทั้งเต็มระบบนะครับถ้าทีมใดชนะแล้วเข้าสู่รอบต่อไปนะครับจะขอเวลาชาร์จแบตเนี่ยพิมพ์บอกนิดนึงนะครับพิมพ์บอกนิดนึงนะครับแล้วผมจะเลื่อนเวลาให้จากสองทุ่มครึ่งอาจจะเป็นสักแข่งสักสามทุ่ม โอเคนะให้เวลาพักสักครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคนะโอเคโอเคโอเค นะครับจะได้แบบไปพักทานน้ำทานท่าเข้าห้องน้ำปัสสาวะอะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้เลือกมาแล้วเล็งมาที่ซาต้าก่อนนะครับคุณหมูเข็ม ก็เป็นเมจอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแบบ เป็นแบบ first ban first pick อยู่เหมือนเช่นเคยนะสำหรับซาต้านะยังหาตัวไหนที่แบบไปรับมือแบบ ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ mage ตัวนี้นะ <coughs> ตัวนี้โอ้ย กดปุ๊บเอาปั๊บเลยครับคีล่านะ ไม่ลังเลที่จะเปิดป่าก่อนเลยสำหรับคีล่าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะยังไงนะ น่าจะคุยอยู่ว่าจะเล่นอะไรดีนะน่าจะแบบสับสนโอลหม่านอยู่ อย่างเลือกเป็นดิเลกนะครับ รอบนี้นะ ทีมงานคุณภาพให้หยิบมาเป็นดิเลกนะครับ ตอนนี้คุณเปิ้มซีซีนะอืม คุณเกียร์ เบาคานนะ อันเลนนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งตัวหนึ่งฮีโร่หนึ่งตัวที่เด่นๆสำหรับทีมขจรลอยแพนะ ฮีโร่หนึ่งตัวที่เด่นๆสำหรับขจรลอยแพนะครับ มาลอด เป็นคนที่เล่นมาลอดแล้วแบบเข้าตามากเลยนะ โอ้โห อ๋อแต่ตอนวันนี้หยิบมาเป็นวาวขานะครับ คุณเกียวนะ เปิมสี่สี่นี่ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ มาหลอดนี่เข้าตามากเลยนะแบบเข้มจัดๆเลยนะครับ วันนี้หยิบมาเป็นวาวขานะ แต่แบบนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับ ผมว่าน่าจะแบบเล่นกันมาแบบหลายๆเกมกับการแข่งของรายการผมนะน่าจะมีการฝึกซ้อมแล้วก็น่าจะมีการแบบพูดคุย สับเปลี่ยนฮีโร่อะไรกันประมาณนี้นะครับ วันนี้เลือกที่จะหยิบมาเป็นวาลคาร์นะ แล้วก็หยิบมาเป็นมีนานะครับ ตอนนี้หยิบตัวที่สามสำหรับทีมเต็มระบบนะครับทีมงานคุณภาพสาม ฝั่งนู้นเขาเปิดมาแล้วนะเมดมาแล้วนะโลมมาแล้วนะครับวอลขาดนี่ไม่รู้จะไปเลนไหนนะ offlane ก็ได้ป่าก็ดีนะครับ อีกฝั่งนี้เปิดป่าชัวร์ๆอยู่แล้วนะคีล่าไม่น่าจะไปเลนไหนแล้วนะน่าจะเป็นคีล่าป่าแน่ๆนะครับหยิบมาเป็น mage นะครับ ดีเลกแล้วก็ไปมาเป็น carry นะครับวิปตอนนี้แบนตัวที่สามนะครับเต็มระบบ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับวันนี้เป็นรอบ Re to Win นะ หาทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับตอนนี้มีทีมแรกที่เข้าไปยืนรอแล้วคือทีมดีๆนะครับ รอบแรกไม่ได้แข่งเขาไปยืนรอก่อนเลยนะ รอบนี้ก็ได้แข่งเจอกับ ดี ที เอ็น นะครับผ่าน ดี ที เอ็น มาได้นะไปยืนรอก่อน ส่วนขจรลอยแพที่แพ้บายนะชนะบายนะครับอาจารย์ลิกมานะครับส่วนเต็มระบบนี้ชนะทีมดอกฟ้าละเข้ามานะครับ ก็ได้มาเจอกันจับฉลากได้มาเจอกันสำหรับขจรลอยแพกับเต็มระบบนะครับ แบนไปที่เซริก้าครับ จบคู่นี้ก็จะได้เข้าไปเจอกับทีมดีๆนะครับ ผมอาจจะมีเวลาให้พักสักนิดนึงไปชาร์จบงชาร์จแปดอะไรให้เตรียมพร้อมนะครับพิมพ์บอกนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะให้ อาจจะมีเวลาจาก จบคู่นี้เป็นสองทุ่มเป็นสองทุ่มอาจจะไม่สองทุ่มครึ่งอาจจะเป็นสักสองทุ่มสี่สิบห้าสองทุ่มห้าสิบอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะนะเพื่อนๆนะจะได้มีเวลาไปชาร์จแบต พักกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเล่นแบบติดกันไปนิดนึงนะครับให้เวลาพักนิดนึง แบนไปที่ใบครับตัวนี้เล็งนะครับจะแบนที่หมี่ซูก้านะ คาบใบไผ่แล้วตาเป็นประกายมากๆฟันนี้ผมว่า น่าจะใช้ดากี้นะผมว่านะ สู่ก้าต้องน่าจะใช้ดากี้แปรงฟันนะครับฟันขาวจ้วเลยนะครับ ตัวนี้แบนตัวที่สี่สำหรับขจอยลอยแพนะครับ ถือว่าการแข่งนี้เพื่อนๆเกมกีฬาในเกมกีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับอันนี้อันนี้เพื่อนๆนะก็น่าจะรู้อยู่เกมกีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ เราไม่แพ้ไปทุกเกมแล้วเราไม่ชนะไปทุกเกมอยู่แล้วครับ เล่นให้สนุกแล้วก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นก็พอนะครับ การการแข่งนี่ถือว่าได้ประสบการณ์นะเราเล่นทุกวันอ่ะ มันก็จะได้อีกอารมณ์นะครับแต่ถ้าเราแบบส่งทีมแข่งแบบเนี้ย เราก็จะได้ประสบการณ์อีกแบบนึงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันมีแบบกิจกรรมที่แบบได้ทำร่วมกันเฮ้ยครั้งหนึ่งเราเคยแบบไปส่งทีมแข่งด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ แบบไปที่ฟลอเรนติโนครับตอนนี้เอ้า เห็นเขาเล่นเข้มๆมันจะหยิบมาเล่นเองนะครับสำหรับทีมงานคุณภาพหนึ่งมาหลอดนะครับ ไม่รู้ยังไงนะ แต่ฝั่งขจอยดีเข้มแน่นอนสำหรับมาหลอดนะ ไม่เอานะ มาหลอดกับอาเลนทั้งสองตัวด้วยนะ ทั้งสองตัวด้วยนะ เอาหยิบมาเป็นบาหลอดไปให้เล่นนะครับไม่แบนนะหยิบเองด้วยนะ ตัวนี้ อาร์ เอส พี นะครับปุ้มนะครับ หรือภูมินี่แหละสักอย่างนะครับ ก็ยังหยิบมาเป็นไวโอเลตเหมือนเดิมนะ แต่เมื่อวานนี้ <coughs> เมื่อวานนี้เป็นมาเกนก้าไวโอเลตนะครับ ที่แพ้ในรอบสิบสี่ทีมนะ เปลี่ยนแล้วนะ เราจะบอกเมื่อวานกิ้งช้าไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนมาเป็นเทวนาหยิบมาเลยเป็นที่เรียบร้อยนะ อืม skin สวยด้วยนะ เอา ต้องดูว่าจะยังไงนะครับ โอ้โห ตัวฟาร์มค่อนข้างเยอะนะ ไข่เจียวอร่อยไหมอันนี้ผมยังไม่มั่นใจยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ต้องถามก่อนนะว่าจะใครทำนะ อืมมาอีกแล้วครับ เมื่อวานก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ โอ้แต่เรียกว่าเป็นคิวเลนนะเมื่อวานนี้เป็นพี่สี่พายนะครับ เซลฟิสนะ ช่วงแรกๆนี่แบบ พุ่งแบบแต่พอแบบเริ่มมีของนี่แบบ ดูดเลือดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มมีของท้ายๆเกมเนี่ย ไปเสียแค่โดนฟลอเรนติโน่นะล้วงล้วง mage กับล้วง carry นะครับ เกมเมื่อวานเนี่ย ถ้าไม่โดนล้วงนะผมว่าน่าจะแบบ teamfight เต็มๆน่าจะแบบสู้ได้แบบสูสีนะพอโดนล้วงตัด damage หนักๆออกไปก่อนแล้วเราเจอฟลอเรนที่แบบเขาดูดเลือดแบบหนักๆด้วยนะครับ เจอฟลอเรนเข้มไปก็เลยเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะ ผมคิดถึงเกมเมื่อวานออกเลยครับ มาหลอดที่ยืนแบบ พอหลังๆแบบ พอเซลฟิชเขายืนได้นะเมื่อวานนี้พอเซลฟิชยืนได้นี่ ก็เหลืออยู่เหลืออยู่แค่สามตัวครับเหลือมีนาใช่ไหมเมื่อวานนี้มีนา เอ๊ะใช่หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเออมีนาเหลือมีนาโลมนะครับเหลือเซลฟิชฟาร์มแล้วก็เหลือมาลอดนะครับ offlane โดนล้วงตลอดเลยอะแล้วระหว่างไวโอกับมากิมก้านะเมื่อวานนี้เอ้าอย่ามาเป็นเอลสูนะครับ ทีมงานคุณภาพสี่นะ ไม่เลือกโดนดึงนะครับเวลาเดี๋ยวนี้ผมเห็นเวลาคนกดเจอ อีกฝั่งเขาใช้โลมีนานะ หยิบ carry คือแบบไม่เอาตัวที่แบบ นั่งให้เกี่ยวอะไปอยู่ใกล้ๆให้เกี่ยวนะครับ เพราะเป็นอีกตัวนี้แบบโดนเกี่ยวแล้วแตกแน่นอนนะครับหยิบมาเป็นเอลสูนะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างสูสีนะ กับการเลือกแย่งเล่นมาหลอดนะครับไม่รู้จะมีผลยังไงนะไม่รู้ว่าเล่นเข้ามือหรือเปล่าครับ หยิบมานี่คือแบบไม่แบนนะแต่ไม่อยากให้อีกฝั่งเขาเล่นแน่นอนนะถ้ามาหลอดตัวนี้นะ ขจรลอยแพไม่ที่ไม่มีมาหลอดนะครับ ผมน่าน่าจะถือว่าเป็น signature สำหรับทีมขจรลอยแพเลยนะมาหลอดนะ ถือเป็น signature เลยนะครับ อาร์ เอส ที ทีมขจอยไหวไหมใช่ไหม อาร์ เอส ที และ อาร์ เอ็กซ์ พี นะครับ อาร์ เอส พี ใช่ไหม เทวันนาใช่ไหม คุณมีนานะครับ โอ้ตอนนี้เข้าสู่หน้าโหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าสู่หน้าโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ คุณคัมมอนดักก็บอกสู้ๆนะครับ นี่ หาอีกหนึ่งทีมที่จะเข้าไปเจอกับทีมดีๆนะครับหาอีกหนึ่งทีมที่จะเข้าไปเจอกับทีมดีๆนะครับ ขอให้ทั้งสองทีมโชคดีนะครับขอให้ทั้งสองทีมโชคดี ตอนนี้ข้างนอกก็ยังตึกตักตึกตักตึกตักกันอยู่นะ โอ้หมาเห่าจ้ะ ฝั่งนู้นมีมีเพลงครับฝั่งนี้ นักร้องอยู่ตรงนี้ หมาเห่าจ้ะ โอ้ปูหนีบอีปีด <laughs> เปิดเพลงเพื่อได้ยินเสียงไหมปูหนีบอีปีอีปีไปนะ อ่าป่ายแล้วจ้าตอนนี้ ตอนนี้มีฝั่งของทีมดีๆนะเข้าไปยืนรอตอนนี้ฝั่งขจรแพ้ไปฝั่งสีน้ำเงินแล้วเต็มระบบไปฝั่งสีแดงนะครับ ตอนนี้คิวเลนฟาร์มไข่จอยไข่เจียวอร่อยมานะ ก็โทรมาถามใช่ไหมอืม ตอนนี้นะครับคิวเลนฟาร์มนะครับอืมแต่ตอนนี้ ไม่ได้ไปวอลแวร์กับอะไรกับเลนกลางปล่อยไปก่อนตอนนี้ฟาต้าแบบยืนห่างๆไว้ก่อนนะไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยนะ พยายามเก็บคลิปอยู่ในป้อมแต่ตอนนี้พยายามมาเช็คแล้วโอ้โหแต่ตอนนี้ตีบูเฟตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกฝั่งนี้ตีบูจบบนอีกฝั่งนึงตีบูจบล่างนะครับ ว้าวขานฟาร์มนะเอ้าแล้วเขาแยกทีมงานคุณภาพฟรีนะครับ อ่ะ อีกฝั่งนึงเขาส่ง carry เหรอ อันนี้ผมพลาดอะไรไป เอ้า คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาเต็มระบบเขาเล่นสอง carry นะครับ เป็นวิปกับ เป็นเอลสู offlane นะแล้วก็เป็นวิปนี่นะครับ ผมมองพลาดไปใช่ไหมเอาแล้วต้องโอ้โหต้องดูว่าดีเลยเขาจะขนาดไหนนะครับเอาเอลสูนะไปยืนสุยก็วอลขาดนะ <coughs> เรื่องเคลียร์คลิปนี่น่าจะเคลียร์ทันอยู่แล้วครับฝั่งนู้นโดดได้ไปโอ้โหแล้ววอลขาดยังไม่มีสี่ไงวอลขาดยังไม่มีต้องดูว่าจะโดนอีกช็อตนึงว่าช็อตเรียบร้อยเปิดไฟบัตร วอลขาดยังไม่สี่ยังขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้ม้ายังไม่เกิดนะครับ เรียบร้อยไปครับยังไม่ถึงสองนาทีนะวอลขาดโดนไปก่อนนะครับ อีกฝั่งเขาเป็นเล่นเป็นสอง carry แล้วเป็นเอลสู่ offlane นะโดนไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวอลขาดตัวนี้ ไม่ได้เล่นมาหลอดนะ signature ของ offlane ของเขาจะอือนี่ปื้มสี่สี่โดนไปอีกแล้วนะครับมีนาตัวนี้นะ ต้องบอกว่า signature เลยนะครับสำหรับขจรลอยแพคือมาหลอดนะ เห็นเล่นเข้มๆนี่โอ้โหเขาตาเลยทีเดียวหมูเค็มนะ เรียบร้อยไปแล้วตอนนี้ศูนย์ต่อสอง สองนาทียังไม่สองนาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้เก็บไปก่อนศูนย์ต่อสองคิวนะนี่มาเปิดที่ ต้องดูว่า เอามาหลอดเขาไปเล่นจะได้เล่นเข้มๆเหมือนเขาหรือเปล่านะครับ เราดูกันต่อไปนะแต่นี้การเปิดวิสัยทัศน์ เอาแล้วตอนนี้เข้ามาฟาดชึบจับ เล่นคิวเลยแล้วเจอวิเอาตอนนี้ ค้างนี่นี่ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วปึ๊ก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 เอาตอนนี้ไปค้างปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ้ายก็ ถ้าผมลงแรงแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้นะหัวร้อนชัวร์ โดนปัดเอาแล้วตอนนี้เอา ตัวไหนเอาเปิดเอาเอาอันนี้โอ้โห อีกหน่อยเดียวนะอีกหน่อยเดียวนะเอาแล้วมัวแต่ไปยืนเหยียบแถบไม่ได้นะครับ ฝั่งเอลสูเขาเห็นนะมัวแต่ไปยืนเหยียบแถบอะไรไง ไข่เจียวอร่อยไหมนะไข่เจียวอร่อยไหมแต่ ตอนนี้เทลเก็บไปได้เก็บมาหลอดไปได้นะบอกเอาหมูเอาเอาเอาตัวของฉันขึ้นมา เมื่อกี้เมื่อกี้คิวเลนคิดอะไรนะเลือดเหลืออยู่แค่นี้แต่เป็นมัวยืนเหยียบแถบนะอีกฝั่งเขาเห็นนะครับ ไปยืนเหยียบแต่เขาเห็นว่าเลือดเหลืออยู่แค่นั้นตัวเหลืออยู่แค่นั้นตอนนี้เป็นหนึ่งต่อห้าสามนาทีครึ่งนะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ เห็นแถบเขาเขาก็เห็นเราเหมือนกันนะครับโอ้โหเสียงน่าดูเลยนะ เซ็นด้วยชีวิตไปนะสำหรับคิวเลนเมื่อกี้นี้ เกือบค่ายเอลสูได้นะแอนตี้ออกไปได้นะครับแต่ ไม่มีหนทางที่จะตามมัวแต่เลือก ตัดสินใจที่จะไปเหยียบแถบออกก่อนนะครับ น่าเสียดายนะน่าเสียดายตอนนี้การเงินห่างอยู่ประมาณเกือบสองพันกว่านิดๆนะครับ ตอนนี้เสียป้อมล่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูนะครับ คิวเลนเนี่ยศูนย์หนึ่งหนึ่งนะตอนนี้ เป็นฝั่งคีล่านะครับสามศูนย์ศูนย์นะ ตอนนี้เล็งไปที่ป้อมบนแล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาสลับค่อนข้างง่ายนะครับสองเอา พยายามวิ่งไปเอาคิวเลนโอ้โหคิวเลนโดนไปอีกรอบนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่เข้ามือหรือเปล่านะ แต่เห็นตอนแรกบอกจะเล่นสี่ไพ่เห็นสี่ไพ่เมื่อวานนี้ค่อนข้างแล้วโอ้โหลงมาแล้วแล้วนี่อะปัญหา ว่าเลือดมันจะได้โอ้โห ใส่ทุกอย่างที่มีกับตากับวาวค่าแล้วตอนนี้มาแล้วอืมไปยังบิดบิดเก็บไปเอาเก็บมาคือมาได้บอกมานี่ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้นะห้ามแย่งเล่นนะครับตัวไปสองหน่วยนะครับ ไล่คาแต่มาหลอดแต่เอาไปเล่นนะหลอดแย่งเล่นเลยเธอ กับทีมไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ทีมนี้นะครับ ผมว่าน่าจะขึ้นมาหลอดน่าจะโดนแบบเก็บทั้งเกมนะเฮ้ยคาแต่มาหลอดแต่มันเอาเอาของเราไปเล่นเว้ย ตอนนี้ของโลมาแล้วนะคุณปื้มซีซีนะครับ ฝั่งนี้เขาแยกกันนะครับเล่นสอง carry แล้วเป็น carry แบบ carry ไม่ปะทะอย่างเอลสูเลยนะเปิดวิสัยทัศน์ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ จบคู่นี้เข้าไปเจอกับดีๆเลยนะผมมีเวลาให้พักสักครู่หนึ่งนะครับ มีเวลาให้พักสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันต่อนะ โอ้ตอนนี้ของฟาร์มเริ่มมาแล้วตอนนี้บกเคนสเปียร์ไม่ออกอะไรเลยนะวาวค่านะครับออกเจาะเกาะมาก่อนเลยกาแบบสวยเต็มที่นะสองต่อเจ็ดนะครับตอนนี้ห้านาทีครึ่งแล้วการเดินห่างอยู่ประมาณ สี่พัน โกนะครับเกือบเกือบ สี่พัน โกนะครับ ตอนนี้สี่อยู่สี่ตัวนะกดดันมาที่เลนบนนะครับตอนนี้ตอนนี้เอาเข้าไปก่อนแล้วเห็นซาต้าซาต้าเอาแล้วกินเลยเข้าไปฟันชิบชับชิบชับแต่ตอนนี้ซาต้าโดนเก็บไปก่อนแล้วก็อือเคลียร์คีปได้นะแต่การซาต้าไม่ได้นะครับ ไม่รู้อีกท่าไหนไปเห็นก่อนนะ ไปเห็นซาต้าก่อนนะครับ โอ้คีล่านะ วิ่งเข้าไปอย่างไวเลยนะตอนนี้ห้าศูนย์หนึ่งเข้าไปแล้วแปดต่อสองคิวนะครับตอนนี้ เต็มระบบ งานนี้ที่มาเต็มระบบทีมงานคุณภาพหนึ่งถึงห้านี่วันนี้เตรียมพร้อมเต็มที่เมื่อวานไม่ได้ใช้นะแพ้ไปแต่โอ้โหเห็นชุดนี้เล่นกันค่อนข้างชัดอือแต่ยิงไปเรื่อยอือ นี่บอกมาดิโอ้โห แต่ทั้งฝั่งขจอยลอยแพนี่ผมว่าน่าแบบ ยังเป็นแบบตัวเดิมๆนะสำหรับ มีนาโลม ประมาณนี้ครับไม่รู้ว่า ฝั่งคู่ต่อสู้เขาจะจับทางได้หรือเปล่าครับ ครั้งต่อไปนี่ผมว่าน่าจะแบบมีฮีโร่ที่แบบหลากหลายมากกว่านี้นะตอนนี้ว่าขาดพยายามไปกดดันอยู่นะครับ เจอใครที่แต่ไปเจอเอลสูที่เขาแบบเคลียร์ creep ค่อนข้างไวนะ ตอนนี้เขาไม่ปะทะก็นั่งอยู่ในป้อมอย่างเดียวนะครับซูมยิงซูมยิงเคลียร์ creep อย่างเดียวนะ ตอนนี้เสียป้อมบนป้อมล่างไปที่เรียบร้อยพยายามกดดันป้อมคืนนะครับ ตอนนี้น่าจะแบบพยายามฟาร์มไล่เก็บของมาก่อนให้แบบ คิวเดินเกิดมีแตกตอนนี้เอาตอนนี้ไม่เอาโอ้โหจะเข้ามามาปักปักโอ้โห ทางใดทางอะไรเราได้ป้อมกลางไปด้วยนะครับการไม่อยู่จริงๆนะ ตอนนี้ damage เขานี่น่าจะไปแล้วนะ ตอนนี้ต้อง เวลสิบสองนะครับ เวลสิบสองสำหรับคีล่านะครับ แล้วก็เวลสิบสำหรับ คิวเลนนะครับตอนนี้ ต้องดูว่าเอาแล้วพยายามเอากดแข่งนะกดแข่งไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้มาแล้วนะคิวเลนตัวนี้ว่าโอ้ไม่ใช่ใช่ใช่เอาบางไปการแต่เอากดแข่งอีกหนึ่งตัวครับได้ใช้ได้แล้วเอา double kill ไปสำหรับคิวเลยครับบอกก็มาดิครับเอาแล้วฟัดเอาฟัดจับจับโอ้โหดูว่าโอ้ย น่าจะใช้ทุกอย่างที่มีกับสองตัวที่ double kill ไปแล้วนะ เล่นค่อนข้างสวยงามสำหรับคิวเลนนะครับไข่เจียวอร่อยไหมนะก็ยังไม่ได้ถามเขาเลยจริงๆต้องดูว่าใครทำนะครับแต่ว่าใครทำก็อร่อย ตอนนี้สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่แปดแล้ว การเงินนี้ห่างกันอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพันโกนะ ตอนนี้ว่าการเงินน่าจะอยู่ที่คีร่าเจ็ดศูนย์สองนะครับ หกพันห้าร้อยนะ ตอนนี้คิวเลนอยู่ที่ สี่พัน ห่างอยู่ประมาณ สองพัน โกก็ของไอเทมดีๆหนึ่งชิ้นนะครับ ไอเทมดีๆหนึ่งชิ้นนะครับต้องดูว่าจะสู้ต่อไปยังไงแต่รู้สึกว่าคิวเลนเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็ไม่ได้ยอมนะก็ยังสู้อยู่นะครับยังก็ยังสู้อยู่นะครับ เฮ้ย จะกินเราเมื่อวานนี้ผมเห็นทรงนี้เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้ง่ายนะจะเล่นกับโอ้แล้วใครจะอร่อยไหมใช้ไปแล้ว ปัญหาคือถ้าฆ่าเขาไม่ตาย skill มันไม่ reset นะครับ เข้าไปแล้วไม่แตกฝั่งนะแบบเขาไปล้วงไม่ออกไปแล้วโดนฟาตาโอ้โหแล้วแต่โอ้โห ปีกหักพอดีสำหรับฟาตานะตอนนี้เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วมาตึ๊กตักไม่ไม่มามาดีไหมดีไหมดีไหมต้องดูว่าดีไหมดีโอ้โหยังโอ้โห ยังไม่ทันได้ดีนะมาตัวนี้นะแต่ตอนนี้ว่าโอ้โหแบบอาศัยช่วงแบบไม่ได้สนใจใครทีมงานคุณภาพฟรีนะครับ ไม่ได้สนใจใครไปยืนแบบดันฟรีฟรีอีซัพพอร์ตตอนนี้เข้ามาที่เลนล่างแล้วตอนนี้ยิงตึกไปก่อนตอนนี้มีนะปุ๊บซีซีเข้ามาก่อนนะครับแล้วจะเกี่ยวคลิปแล้วเคลียร์ไปได้ทันแล้วก็ดูว่าคิวเลยเอ้า ไม่รู้กดผิดกดพลาดยังไงนะ จะวิ่งไปถึงตัวเอลสูอยู่แล้วตะกัด กลับมาฟันคีฟครับรถถังนะ กลับมาฟันรถถังล้อขาดนะครับ เมื่อกี้นะถ้าฟันโดนเอลสูผมว่าน่าจะมีแบบมีเฮมีฮามากกว่าตอนนี้สี่ต่อสิบสี่คิวนะครับการเงินห่างอยู่ประมาณเกือบ เก้าพัน โกละ นิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าเขาทรงนี้เลยนะแต่เมื่อว่าเป็นสี่พายนะเซลฟีนะ ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับ วันนี้คิวเลนก็เล่นของหนักนะเล่น damage แบบแรงๆนะครับ ถ้ามีของอีกสักนิดนึงนี่ผมว่า เข้าไปล้วงตอนนี้มีดาบขี้ใหญ่มาแล้วนะ ตอนนี้โดนกดแบบโอ้โหตอนนี้เหลือแต่ป้อมในแล้วนะตอนนี้โอ้โหแล้วตัวนี้ จะเข้าไปล้วงเขาดูเขาซูมนะ ปัญหาอีกอย่างคือเขามีแท็บนะครับเอลสูนะ วินวอล์กไปผ่านแท็บตัวก็โผล่พอดี เวลาเรากดเอาตัว meta มาเนี่ยเขาส่วนมากเขาเรียกว่าเจอบ่อยจนจับทางได้นะเจอบ่อยจนจับทางได้ตัวที่แบบไม่ค่อยเจอเนี่ยตัวสำคัญนะ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอเนี่ยตัวสำคัญนะ ตอนนี้สิบนาทีครึ่งแล้วสี่ต่อสิบสี่คิวนะครับตอนนี้การเงินห่างอยู่ประมาณหมื่นโกนิดๆแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ไปอยู่ที่ Dark Slayer ยังยังไม่อยากเปิดนะพยายามกดดัน กันต่อไปเรื่อยๆไม่ให้ creep ผ่านแม่น้ำมาได้นะตอนนี้อ้าวเปิดไปที่เรียบร้อยสำหรับ Dark Slayer ตอนนี้ ผ่านผ่านตอนนี้ขี่ล่าที่สิบห้าไปแล้วตอนนี้คิวเลนสิบสองนะครับ ตัวที่ยัง น่าจะมีปัญหาอยู่คือตอนนี้หมูเค็มนะครับเบาขาดที่ไม่ใช่มาหลอดนะตอนนี้ยังเวลสิบอยู่นะครับแต่ตอนนี้ ulti พร้อมทุกคนนะน่าจะพร้อมบวกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Dark Slayer ตอนนี้ปล่อยมาที่เลนบนไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้วิเดินคุมมังกรมาแล้วปล่อยโอ้โหตอนนี้กิ้งลูกบอลไปแตกแตกแตกตอนนี้โอ้พยายามบอลขวานเข้าไปเปิดนะครับ โอ้โหยังไม่ยังไม่กด ulti เอาแต่เสียป้อมกลางไปที่เรียบร้อยดูว่าจะกดดันได้มากน้อยขนาดไหนมาแล้วตอนนี้มาหลอดเข้ามาแล้วเตรียมพร้อมเขาเรียกพร้อมช็อกพร้อมช็อกฟันไปหนึ่งทีฟันเอาเอาหมาดิไปที่ต้องเอาแล้วเข้าไปเก็บ ไปได้แล้วตอนนี้เอาแล้วเอ้ย ต้องดูว่า ยังรอดหูยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังไม่โดนยังยังไม่เป็นอะไรแต่ยังมีหัวรถถังอยู่อันนี้ว่าจะทันแล้วมาแล้วมา เรียบร้อยครับโอ้โหเต็มระบบนะครับ เข้าสู่รอบต่อไปอือเข้าไปเคลียร์กันดีๆนะ โอ้โหโดนแย่งมาหลอดไปนะ ผมว่าเล่นเข้มเล่นเข้มจนเขาไม่อยากให้เล่นนะครับ ถ้าเป็นมาหลอดอือแล้วเขาไม่ไม่เลือกที่จะหยิบมาหลอดมาเล่นก่อนนะสำหรับทีมขจรลอยแพ โอ้ยตอนนี้ เอ็ม วี พี เป็นของทีมงานคุณภาพสองนะครับคีล่านะครับสิบศูนย์สามสิบสองจุดสามนะครับคะแนนนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด damage แล้วก็ เจ็ดสิบหกจุดห้า teamfight นะครับ สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีเต็มที่สุดๆแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับ รอบหน้าว่ากันใหม่นะรอบหน้าว่ากันใหม่นะเก่งมากๆทั้งสองทีมเลยนะครับ